วันนี้มาปฏิบัติธรรม ตั้งแต่วันที่18ถึงสิ้นเดือน แล้วก็มีช่วงชั่วโมงที่ฟังเทศน์ชั่วโมงที่อบรม ชั่วโมงที่ตอบปัญหา ชั่วโมงที่สวดมนต์ทำวัดชั่วโมงที่อบรมอะไรต่ออะไรมาเป็นช่วงมา อันนี้จากนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ มีปัญหาอะไรมีความสงสัยอะไรก็จะมาถามกันได้มาคุยกันได้ ฮะหมดหรือยังปัญหา เอามานะ อันนี้มันถามทำไม เขาถามว่าทำไมพระอาจารย์ถึงไม่สึกไปมีครอบครัวเจ้าคะเอาอันนี้จะตอบให้ก็ได้นะเจ้าของบวชได้1 พรรษาเข้าพรรษาที่2เจ้าของได้ไปอุปถาก ท่านเจ้าคุณอาจารย์ ท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยท่านป่วยท่านก็ไม่ใช่ป่วยหรอก แต่ความแก่ความเป็นคนแก่เนี่ย ตอนนี้ท่านอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์ใครเคยไปวัดสัมพันธวงศ์มั่ง ฮะ ไม่เคยเลยเหรอที่เขาเรียกว่าวัดเกาะ ที่อยู่ไอ้เยาวราชอ่ะ คือไอ้วัดสัมพันธวงศ์อ่ะไอ้ กำแพงวัดเนี่ยไอ้กุฏิมันก็ติดกำแพงวัดมันก็ลักษณะคล้ายๆวัดไอ้วัดศรีพลเมืองเนี่ย ใช่ไหมไอ้นอกกำแพงวัดมันก็เป็นแหล่งสลัมเนี่ย เป็นแหล่งสลัม ไอ้เราก็กุฏิเจ้าคุณอาจารย์น่ะ มันก็อยู่ติดกำแพงน่ะ พอตี 2:30เป็นเวลาที่เราจะต้องไปชงน้ำชาคือเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเย็นเลย ตอนเย็นเนี่ยท่านปลูกดอกมะลิอยู่รอบกุฏิเนี่ยเยอะดอกมะลิเนี่ย เราก็จะไปเก็บดอกมะลิพาเด็กเนี่ยไปเก็บดอกมะลิมาโรยน้ำใส่น้ำขันใหญ่เลยไอ้ขันเงินเนี่ยขันใหญ่เลยแล้วก็เก็บดอกมะลิมาโรยไว้ แล้วพอตี 2:30เนี่ยเราก็จะลุกมาเดินมาที่กุฏิท่าน มาถึงเราก็จะชงน้ำชาไว้ คือต้มน้ำร้อนแต่มันมีไอ้เตาไฟฟ้าใช่ไหมเราก็เสียบไฟฟ้าเราก็ต้มน้ำร้อนแล้วเราก็เอาไอ้น้ำเนี่ยน้ำดอกมะลิเนี่ย ใส่ตั้งไว้ในห้องน้ำ แล้วก็เอาแปรงสีฟันเอายาสีฟันอะไรต่ออะไรไปผ้าเช็ดหน้าอะไรต่ออะไรไปวางไว้ให้ท่านเรียบร้อย ท่านลุกมาท่านก็เข้าห้องน้ำท่านก็จะเอาน้ำไปโรยดอกมะลิเนี่ยแปรงฟันท่านล้างหน้าล้างตาอะไรต่ออะไรเสร็จ ออกมาเนี่ย พอท่านเข้าไปเราก็ไปพับเก็บที่นอนที่อะไรต่ออะไรกันทั้งท่านอะไรอะไรในห้องท่านปัดฝาดเช็ดถูให้เรียบร้อย พอท่านเข้ามาเนี่ยเราก็จะไปเอาน้ำชาเนี่ยไปถวายท่าน มันน้ำชาไปถวายก็ประมาณสักตีสามเลยนิดๆเนี่ย เชื่อไหม เสียงไอ้บ้านข้างๆเนี่ย ไอ้บ้านข้างๆที่ติดกำแพงมันเสียงมันด่าทอคำหยาบๆจนกระทั่งเราไม่กล้าพูดออกมาทางปากมันกระดากปาก ไอ้เสียงผัวด่าเมียเมียด่าผัวไอ้ แม่ด่าลูกลูกด่าพี่ด่าน้องวันล้านหมูหมากาไก่มันไอ้ลากเกินเยอะแยะเลย ท่านเจ้าคุณท่านว่าไง ทำเอ้ยฟังไว้เด้อ เนี่ยมันยังไม่ทันสว่างเลยหมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควายมันเดินขึ้นบ้านเป็นแถวแล้วมันจะไปหาความเจริญมาจากไหน แล้วถ้าท่านออกไปท่านเจออย่างนี้นะท่านสึกออกไปเจออย่างนี้ท่านจะทำยังไง ก้าวกับผมก็คายเข้ามาหาก้าวกับผมก็เข้ามาหาใต้เท้าใหม่เลยเฮ้ยเข้ามาหาเราเราไม่เอาเลย <laughs> เข้ามาหาเราใหม่เราไม่เอาเลย เนี่ย ไอ้เราก็มาคิดโอ้โหชีวิตของชาวบ้านนี่ ชีวิตของคฤหัสถ์ฆราวาสนี่มันหนักหนาสาหัส มันเสียงตั้งแต่ยังไม่ทันสว่างเลย เสียงที่ทอเข้ามาในหูเนี่ยมันไม่เป็นมงคลเลย มันมีแต่คำด่าทอมีแต่อะไรต่ออะไรหยาบกระด้างอยู่ ทั้งที่ทุกคนก็ปรารถนาความสุข แล้วดูที่เราอยู่ในวัดเนี่ย ยังไม่ทันแจ้งเลยเราได้ยินแต่เสียงสวดมนต์เสียงแต่อธรรมะเสียงแต่อัตแต่ธรรม เรามาเปรียบเทียบอันไหนจะประเสริฐกว่ากัน เนี่ยพรรษาที่สองตัวเองได้คิดนะ ถึงแม้จะคิดเล่นๆก็ตามเถอะใช่ไหมแต่มันก็สะดุดใจไม่ลืม บอกโอ้โหชาวบ้านนี่มันไม่ธรรมดาเลย มันยุ่งเหยิงวุ่นวายมันอะไรอะไร จนกระทั่งมี มันความยุ่งเหยิงวุ่นวายของชาวบ้านเนี่ยมันไม่ธรรมดา มันหนักหนาสาหัสในการแบกรับภาระ ผัวแบกรับภาระของเมียเมียแบกรับภาระของผัว พ่อแม่แบกรับภาระของลูกลูกแบกรับภาระตัวเองพี่น้องครอบครัวมันมีแต่ภาระความพลุงพลัง แค่ปากแค่ท้องของเราเองมันยังแบกภาระ สาหัสสากันแล้ว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ายังไงการมีภรรยาเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การไม่มีภรรยานั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง พอท่านหันไปสอนผู้หญิงท่านบอกว่าการมีสามีเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การไม่มีสามีนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง ถามเลยใครก็ไปอ่านตำราอ่านไอ้อ่านไตรปิฎกก็จะเห็นไอ้ภาษิตอันนี้ แล้วเราได้ปลดเปลื้องชีวิตเข้ามาสู่เส้นทางของพระพุทธเจ้าแล้วเรายังจะหวนกลับไปเนี่ยมันก็ไม่โง่เต็มทีเหรอ ถามดูว่ามันไม่โง่เต็มทีเหรอ เรามาเห็นในชีวิตของเราเนี่ย มาเห็นชีวิตของคฤหัสถ์ฆราวาสนี่ชีวิตการครองเรือนเนี่ยมันเป็นชีวิตที่พะรุงพะรังจริงๆผิดผิดถูกถูกมันไม่รู้หรอก ความยุ่งเหยิงวุ่นวายตั้งแต่เช้าเข้ามาก็ยุ่งแล้ว นี่แหละเพราะฉะนั้นชีวิตของคฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ยห่างไว้ได้เป็นดี ห่างไว้ได้เป็นดี ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวพวกเราก็อยากจะเข้ามาบวชกันหมด เข้ามาเลยถ้าไม่มีวาสนามันได้พูดให้ฟังหรือเปล่าฮะ ได้ฟังหรือเปล่าเมื่อ2 วันก่อนได้พูดไอ้ให้ท่านไอ้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อ่ะ ไทยนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พาผู้อาจารย์มานี่พูดให้เขาฟังยังไงบอกเนี่ยดูที่อาหารของพระดูสิเต็มไปหมดเลยใช่ไหม เต็มไปหมดเลยมีแต่อาหารดิบอาหารดี พอดีวันนั้น มัน คุณเกษมเกษมคัลเลอร์แลบ เขาไปหาไอ้นั่นมา เขาไปซื้อไอ้นั่นมาได้ ไอ้ไข่จักจั่น 400 บาทกระจุกนิดนึง เรามาพูดถึงวันนั้นไปเมืองลาว เราก็วิ่งรถไปกันนะไอ้คนลาวเนี่ยคนที่เขาพาเราไป เขาไปเห็นตลาดใหญ่เขาโอ้ยตลาดเนี่ยมันจะต้องมีไอ้ไข่จักจั่นเขาอุตส่าห์จอดรถนะจอดรถลงไปหาไข่จักจั่น หาต้องเดินต้อง 2-3 ชั่วโมงไอ้เราไปทิ้งเขาไปแต่จนเขาตามเราไม่ทันเหรอไป เขาตามเราไม่ทันวันนั้นเขาไม่ได้เที่ยวหรอกเขาไปหาซื้อไข่จักจั่นซื้อมาได้600กว่าบาทได้สักกำมือเนี่ย600กว่าบาทได้สักกำมือนึงเนี่ย เช้ามาเขาก็เอามาถวาย เขาบอกเนี่ยโอ้โหมาหาซื้อหมดทั้งตลาดได้มาเท่านี้เอง600กว่าบาทเนี่ย เราบอกปุ๊บโธ่ เขาอุตส่าห์ขนาดนั้นเอามาให้เราเนี่ย คิดดูว่าเขาขวนขวายขนาดไหนที่จะเอามาให้พระ เราบอกเลยของที่เขามาให้พระเราเนี่ย ของที่เขามาให้พระเราล้วนแต่ของเลิศของประเสริฐของเขานะ เขาเอาให้พ่อแม่เขายังไม่ได้ดีเอาเท่ากับเอาให้พระนะ นั่น มีแต่ล้วนแต่ของเลิศของประเสริฐเขาทั้งนั้นแต่ที่เอามาให้พระแล้วดูที่คนเราล่ะใครไม่ได้อยากใครไม่อยากได้ของดิบของดี ใครไม่อยากได้มากมายไก่กองมันมีแต่อยากเท่านั้นแหละ แต่ดูที่ประตูวัดไม่เคยใส่กุญแจสักทีหนึ่ง เปิดโอกาสเลยเอาเข้ามาแกจะเข้ามาเมื่อไหร่เข้ามาเลยเข้ามาเลยใช่ไหมล่ะ มันยังเข้ามาไม่ได้ต้องทุกข์ยากอดจนแบกหาไม่โกโลโกโสอยู่หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าไม่พอ ขนาดให้มันเข้ามามันมาบวชได้ 2-3 วันมันจ้องหาช่องทางจะออกแล้วอ่ะเห็นไหม มันไม่มีวาสนาคนเราถ้ามันไม่มีวาสนามันไม่ได้เสพไม่ได้รับหรอกมันเสวยไม่ได้ แทนที่จะเสวยเป็นของดิบของดีมันเลยเป็นของร้อนไปเลยอ่ะกลืนก็กลืนไม่ลงดูสิ ใช่ไหมล่ะ เหมือนกับเปรตอ่ะ เปรตไอ้คนก็อยากจะให้เอาไปให้เท่าไหร่ขนาดไหนขนาดไหนมันก็กินไม่ได้ปากมันเท่ารูเข็มอ่ะใช่ไหมล่ะ อันนี้เหมือนกันของพระเนี่ยของทิพย์นี่ เขาบอกว่าผู้ที่จะมาเสวยผลอันนี้ได้ต้องสร้างบารมีมาถึงเทวดาชั้นนิมรตีนัง เทวดาชั้นนิมรตีนังเนี่ยอยู่กับของทิพย์ อยากได้ปรารถนาได้อะไรต่ออะไรมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเหมือนกับชีวิตของพระ ชีวิตของพระไม่ต้องไปแบกหาไม่ต้องไปทำไร่ไถนามันเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาของใช้ของสอยของอยู่ของกินของอะไรต่ออะไรโอ้ยเขาเอามาให้เขานบมือใส่อีกเห็นไหมท่วมหัวเลยสาธุสาธุเนี่ยนะดิบดีขนาดไหนอ่ะแล้วดูที่ประตูวัดเคยใส่กุญแจไหมล่ะมีประตูอยู่แต่ไม่เคยปิดไม่เคยใส่กุญแจ พร้อมเนี่ยเปิดให้พวกเราเข้ามาทุกคนเนี่ยนั่งดูอยู่นี่เนี่ย มีวาสนาได้เข้ามาไหมลองดูสิมา ถ้าไม่มีวาสนาเอาเข้ามา2 วันนี่แหละจ้องแล้วจะหาที่ช่องออกแหละ มันกลืนเข้าไปมันร้อนคอฝืดคอมันกลืนไม่ลง เห็นไหมล่ะ มันจับอะไรก็ฝืดมือฝืดไม้ฝืดตัวแหละมันจับไม่ลง ทั้งที่อยากร่ำรวยอยากมั่งมีอยากสุขอยากสบายทั้งนั้นแหละ แต่มันไม่สุขไม่สบายมันต้องไปเสวยอยู่อย่างนั้นเสวยความทุกข์เสวยความยากความลำบากก็เพราะกรรมของมันเป็นอย่างนั้น นี่เห็นไหมวาสนา เพราะนั้นบุพเบกตบุญญาตาการได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนเนี่ยนี่มันสำคัญที่สุดเลยท่านได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนสร้างนิสัยวาสนาในทางนักบวช ท่านก็ได้มาบวชมาเสวย เพราะนั้นมันไม่ใช่ของธรรมดานะ ถ้าพวกเราอยากได้รีบเร่งสร้างซะรีบเร่งสร้างซะเดี๋ยวนี้แล้วจะได้เอง เพราะนั้นคำถามวันนี้เข้าใจไหมล่ะชีวิตอันไหนก็ไม่ประเสริฐเท่าชีวิตของนักบวช ถ้าใครไม่เชื่อเรามาบวชดู มาบวชดูเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายบวชได้หมดไม่ใช่ถ้าไม่ได้ห้ามนะ ผู้หญิงเราบวชเป็นภิกษุไม่ได้เราก็อ้าวบวชเป็น ภิกษุณีไม่ได้เราก็บวชเป็น แม่ชีแม่ขาวก็ได้ด้วยยากอย่างใช่ไหมล่ะเขาก็ยอมรับว่าเป็นนักบวชประเภทหนึ่ง นั้นเข้ามาเลยพอนี่เข้ามาบอกกันนะเมื่อไหร่บอกนะจะเป็นอุปัชฌาย์ให้